สวัสดีครับ ตั้งใจตั้งใจ สวัสดีครับ ไปหาตาต้ามายัง ไม่ไปครับ เป็นดีเจไหม ไม่น่าจะนะครับ ปกติเป็นดีเจด้วยเหรอ ก็ไม่เป็นปะ เย้ยเย้ยอะไร สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่แล้วพี่ดันมีเสียงครับ มีเสียงแอร์ ทำอะไรอยู่ นั่งมองท้องฟ้าครับ ที่มันกำลังจะมืด ฝนตกไหม ไม่ มันเหมือนจะตก แต่มันก็ยังไม่ตก แล้วมันก็เหมือนจะตกอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้ย <laughs> ช่วยด้วยครับ ท้องฟ้าสวยเปล่า บูมชอบนะ บูมชอบท้องฟ้าแบบเนี้ย มันแบบมันน่านอนดีอะ คือเมื่อคืนอะบูม กลับไปเอาของที่คอนโดมาใช่ไหม แล้วก็ วันเมื่อคืนมาแต่เมื่อคืนแล้วมาอยู่แถวเกษตร แล้วพอมาถึงก็รู้ตัวว่าลืมเอาสายชาร์จมา ก็เลยคิดว่างั้นก็คงไม่ต้องใช้หรอกอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้จริงๆนะ ไม่ได้ใช้จนประมาณ จนตื่นมาแล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ ก็เลยโอเคไปเซเว่น <laughs> ไปหาสายชาร์จชั่วคราวมาก่อน ไม่งั้นตอนนี้ก็คือแบบ นอนอย่างเดียว ใช่ตอนแรกจะไม่ซื้อแล้วแต่แบบมัน คือตอนแรกก็คิดว่าคงอยู่ได้แหละแบบมันไม่มีโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่แบบ อยู่ไม่ได้วะ เป็นอะไรมากไหมครับหมายถึง <laughs> หมายถึงพี่เหรอครับ อยู่ห้องใครอยู่ห้องตัวเองครับตอนนี้ ช่วงนี้เศร้าเหรอคะไม่นะครับไม่ได้เศร้า โอเคครับ ชอบเสียงพี่บูมมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับ แค่พิมพ์มาก็รู้ถึงความจริงใจ เราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ ปัญหาอะไรอะครับ มันจริงๆมันก็เหมือนจะแก้ปัญหาได้แต่แบบ มันก็แค่เอาเงินไปซื้อความสุขอีกอย่างหนึ่งให้กับตัวเองเฉยๆพักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณครับ วันนี้ยังไม่ได้กินนะครับ วันนี้กินข้าวไปอย่างเดียว เสียงแท็กซี่นะครับ <laughs> แต่ละอย่าง โอ้ยเสียงหาย <coughs> เห็นรูปอีดิทเป็นผู้หญิงยัง ตลกอยู่นะ เห็นละ <laughs> ไม่ได้ป่วยครับผม หันกล้องไปทางไหนคืออะไรครับ <laughs> รู้สึกยังไง รู้สึกปวดหัวอะรู้สึกหงุดหงิด <laughs> หลอกหลอก สรุปซื้อรถหรือยังคะยังไม่ได้ซื้อทุกคนเข้าใจผิด ทุกคนแบบ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ กินข้าวไปแล้วครับ <laughs> พี่อูชอบดูมาเวลไหมคะ อ่าชอบดูนะครับ ปวดหัวต้องซาร่าพี่บูม <laughs> หรอ <laughs> พี่บูมไม่ได้ป่วยนะทุกคนตอบแทนครับ เอาเป็นว่าที่นี่นะครับฝนไม่ตกแล้วก็บูมไม่ได้ป่วยนะครับ ใดๆคือเสียงแอร์ใช่ไหม ก็อยากจะปิดแอร์ให้นะครับแต่ไม่ไหวจริงมันร้อนมากตอนนี้ ใช่ที่ยังไม่ได้ซื้อรถเพราะว่าบูมเอาเงิน <laughs> เอาเงินไปซื้อสายชาร์จครับ แพงมาก ให้ตังค์แล้ว <laughs> จะได้รู้ไงว่าแบบมันเป็นว่าบูมอยู่ที่ไหน ร้อนขนาดไหน เป็นคำถามจากคุณ โคโก้นะครับผมคำว่าร้อนขนาดไหน <laughs> ทุกคนครับสวัสดีพี่โก้ด้วยนะครับ <laughs> ร้อนเปิดแอร์ถ้าแน่อะไรอ่ะ ก็ลองเปิดใจอ๋อโอเคครับ น่าสนใจฮะ <laughs> ฝนไม่ตกครับ <laughs> วันนี้วันเกิดเพื่อนรักเธอนี่ใช่แล้ว อ่า พูดคำว่าเพื่อนรักก็มันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ เอาเป็นว่าวันเกิดของ คุณแม่เอก เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เกลียดกันก็ไม่บอก <laughs> เรา ไม่สามารถพูดคำว่าเกลียดออกสื่อได้ <laughs> เราเล่น ทำอะไรอยู่เหรอครับตอนนี้ นั่งมองโทรศัพท์นั่งอ่าน คอมเมนต์เอ้ยเขาเรียกว่าคอมเมนต์ปะวะเขาเรียกว่าอะไรอะแชทเหรอ นั่งอ่านแชทไปเรื่อยๆห้องหายแคบยัง ซื้ออีกห้องหนึ่งแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนห้องใหม่ คอมเมนต์ถูกแล้วอ๋อโอเคครับ เขาเรียกคอมเมนต์ถูกแล้วอ๋อ เวรวยเหรอนาย ใช้เงินจีครับใช้เงินจี เราจะไม่ใช้เงินตัวเองครับ ไม่ไปดูแลคนป่วยหรอไม่มีใครป่วยนะครับ บนโลกความจริงแล้ว <laughs> ขอซื้อหลอดไฟต่อค่ะ ได้นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนให้ด้วยนะ ใช่เหรอเสียงแหบเหรอ พี่ต้าสบายดีไหมคะสบายดีครับ ไปถามต้าดิไปถามบูมทำไม ไฮถึงบอกพี่ต้าติ๋มอ๋อ บูมก็จะใช้คำว่าติ๋มกับคนที่บูมรู้สึกว่ามันติ๋มอะครับ อืม เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามานะครับผม <laughs> อืม ทำไมไม่เปิดไฟมันยังไม่มืดครับไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ แม่พี่ต้าชื่อติ๋มหรือเปล่า <laughs> ทำไมใจร้ายขนาดนี้ ฟังเสียงเธอแล้วง่วง ขอโทษแทนเสียงด้วยนะครับ นะครับนะครับนะครับ <coughs> ขอโทษแทนเสียงด้วยนะครับ ปหรแปลได้กี่อย่างอย่างเดียวเท่านั้นครับ <laughs> อวยพรวันเกิดให้หน่อยได้ไหมครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ใส่หูฟังคือ ASMR ครับผม จ้าง5 บาทเองเหรอ ง่วงมากค่ะโทษที ขอโทษนะครับ สไปซ์ครับผม สวัสดีหลอดไฟ ดีใจด้วยครับผม สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวไหม เอ๊ะทำไมอยู่ๆถึงถาม ทุกคนตื่นเต้นอะไรกันนะครับ ว่าแบบมีคนมาอะไรเงี้ยครับ <laughs> เจ๊ติ๋ม <laughs> มันก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีใครมาเท่าไหร่ ไม่มีพิเศษอะไร วันนี้เป็นเด็กติ๋มปิดไฟเหรอ เหรอ กูติ๋มแล้วเหรอ กลายเป็นกูติ๋มเหรอ พี่ติ๋มมา ใช่ครับ ไม่ใช่พี่ ทุกคนหลังจากนี้นะครับ เราจะไม่เรียกต้าว่าต้านะครับ เราจะเรียกต้าว่าพี่ติ๋มนะครับ หรือก็ พี่บ่าวติ๋ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ทุกคน ฝากด้วยนะครับ แต่จะไม่มีคนที่ชื่อต้าอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป จะเป็นพี่บ่าวติ๋ม ทุกคนบอกแล้วไงว่าจะไม่มีคำว่าต้านะครับ มันจะไม่มีคำว่าติ๋มอย่างเดียว <laughs> ร้องเลย ใช่แล้ว ไม่แต่ <laughs> เฮ้ย จะพูดว่าไม่มีคำว่าน้องเยลลี่นะครับ จะมีบูมกับ ไอติ๋ม โอ้โห มึงคิดชื่อให้กูได้อุบาทมากเลยจริง <laughs> โคตรแย่ ทุกคนครับเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ พี่โกนหนวดยังครับ <laughs> เราไม่ต้องจำเป็นต้องโกนทุกวันก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับ น้องพร้อมคงจะยังไม่เข้าใจ เพราะว่าน้องพร้อมยังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็น้องพร้อมก็ยัง ไม่มีหนวดที่มากพอที่จะใช้ในการโกนแล้ว ก็ รอวันที่น้องพร้อมพร้อมนะครับ ก็จะได้รับการโกนหนวดเอง บุ๋ยบุ๋ยคืออะไรฮะ โกนแล้วจะแก่ไหมครับ อันนี้พูดยากนะครับว่าโกนแล้วจะแก่ไหม แต่ถ้ายังไม่โกนอ่ะก็ถือว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ ติ๋มบุ๋มรบกวนถ้าจะพิมพ์บุ๋ยก็บุ๋ยนะครับเพราะว่าบุ๋มเป็นชื่อพี่บูมนะครับ <laughs> รบกวนไม่มีคำว่าบุ๋ยบุ๋ยอะไรอย่างงี้นะฮะโทษทีฮะ ทุกคนต้องใจเย็นนะครับ อยู่คนเดียวครับ โอ้โหมาเต็ม <laughs> ไหนมึงบอกมึงจะไปแล้ว <laughs> ถ้าโกนหนวดแล้วจะไม่ติ่มใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้อยู่ที่คนครับบางคนเขาก็โกนแล้วก็ยังถือว่าติ่มอยู่ มันพูดยากครับติ่มก็คือติ่มครับ เฮนรี่บุษบาคืออะไรอ่ะทุกพยายามทำอะไรกันเนี่ย ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อม รบกวนด้วยนะครับ ขอร้องเลย ใช่ครับบุ๋ยก็คือบุ๋ยครับเพราะบูมก็คือบูมบุ๋ยก็คือบุ๋ยเราจะไม่เอามารวมกัน เอาเราสามารถแบบเตะคนออกจากห้องนี้ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้บูมไม่แน่ใจเหมือนกันก็เลยถามดู ถามเป็นเกร็ดความรู้เฉยๆครับไม่ได้นำไปใช้ ติมบุยอยากติดอาร์มรบกวนไม่ดีกว่านะครับไม่ ทุกคนครับเราจะมีชื่อใหม่ทุกครั้งไม่ได้นะครับ ยากหน่อยนะ สวัสดีคุณราริตามาลีด้วยนะครับ สู้สิ บูมสู้สิสู้อะไรครับเราต้องสู้กับอะไรคือตอนนี้งงมากว่าต้องสู้กับอะไร สาวเยอะอีกแล้วอ้าวสวัสดีครับคุณ X โอ้